สวัสดีครับเพจเดอะพัทยานิว วันนี้จะพามาที่ร้านไอทะเลบางเสร่ เป็นร้านอาหารกึ่งรีสอร์ทที่ตั้งอยู่เกือบติดทะเล มีแค่ซอยจอมเทียน 56 แค่กั้นชายหาดเอาไว้ครับ ในอำเภอสัตหีบ บรรยากาศในร้านก็เปิดเป็น open air หันหน้าหาทะเลทางทิศตะวันตก ภายในร้านตกแต่งด้วยโทนสีฟ้า ช่วยสร้างให้ได้บรรยากาศของชายทะเลได้ดี ลูกค้ามีทั้งไทยและต่างชาติเข้ามาใช้บริการ มานั่งตอนเย็นดูพระอาทิตย์ตกริมทะเล พร้อมกับรับประทานอาหารบรรยากาศดีสุดๆ มีทั้งอาหารไทยและเทศเลยแหละครับ การสั่งอาหารก็ทันยุคทันสมัย ไม่ต้องมีเมนูให้ยุ่งยาก แค่สแกน QR Code ในไลน์ของทางร้าน ก็สามารถดูเมนูอาหารและก็สั่งได้เลยครับ แม่ก็โลกมันเยอะนี่นะครับท่าน ก็เลยต้องใช้แบบนี้ซะเลย เพื่อไม่ได้ให้สัมผัสเมนูอาหารกันหลายมือ ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูอาหารแนะนำกันก่อนครับผม อันแรก กุ้งคั่วพริกเกลือ บอกได้เลยครับว่าเด็ดมาก ต่อมาก็แกงส้มไข่ปลาเรียวเซียว เนื้อปลาอินทรีรสชาติอร่อยถึงใจมากล่ะครับ อันนี้ก็ทอดมันกุ้ง กรอบนอกนุ่มใน <laughs> นี่ก็ยำแซลมอนน้ำปลาร้าแซ่บโนมาก ต่อมาก็หอยเชลล์ผัดฉ่า เผ็ดร้อนได้ใจ คนที่ชอบทานรสจัดเลยแหละครับ และพิซซ่าหน้าฮาวายเอียน แป้งบางหอมอร่อยทำสดทุกวันครับ และทางร้านก็มีหมึกเป็นซาชิมิด้วยนะครับผม แม่บอกได้เลยว่าสดมากๆครับ ตอนนี้ไปพบกับคุณเติ้ลได้เลยครับผม
โอเคสวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ วันนี้เราอยู่ที่บางเสร่ไม่ไกลจากพัทยานี่เองเนาะเป็นร้านอาหารชื่อว่าไอทะเล ติดกับทะเลจริง ๆ เลยนะ วิวสวยมาก แต่ตอนนี้เราอยู่กับเจ้าของค่ะ สวัสดีค่ะพี่ตู่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ตู่เปิดร้าน มานานหรือยังคะ
ก็จริงๆ ถ้ารวมปีเนี้ยเข้าปีที่ 4 4 นิดๆ
ที่สี่
แต่ว่า 3 ปีแรกเราจะอยู่ตรงชาย
อ๋อ
สุดหาดทางนู้น
โค้งๆหน่อยหนึ่ง
ใช่ๆก่อน แล้วทีนี้เขามีว่าต้องย้ายก็เลยได้มาที่นี่ก็ปีกว่าจากที่นี่
ค่ะ แต่ที่นี่ก็ location ดีเนาะมีต้นไม้มีทะเลคือบรรยากาศแบบ ได้ชื่อแบบไอทะเลจริงๆเนาะแล้วคราวนี้อยากให้พี่ตู่แนะนำอาหารค่ะเป็นเมนู signature ที่แบบ อยากทานมากที่แบบมาที่นี่ต้องสั่งที่นี่เท่านั้น
<chuckles>
เนาะอยากให้แนะนำเมนูแรกเอาไหนก่อนดี
อะไรดีถ้าตอนนี้
อันนี้ก่อนก็ได้ใกล้ๆ
โอเค อันนี้ก็จะเป็นกุ้งคั่วพริกเกลือนะคะ เมนูนี้ก็ จะลูกค้าจะชอบเพราะว่ามันจะออกเป็นส่วนผสมก็จะมีกุ้ง
อืม
กุ้งก็จะสด แล้วก็มีพวกกระเทียมกับพริกต้นหอมแค่นี้ปรุงนิดหน่อยก็อร่อยแล้ว
อยากให้แบบท่านผู้ชมเห็นว่าตัวกุ้งอ่ะใหญ่จริงๆเดี๋ยวเอาขอบคุณค่ะนี่นะน่าทานมากนี่นะเนี่ยอยากให้เห็นเนาะกุ้งคั่วพริกเกลือที่นี่
ค่ะ
ใหญ่น่าทานกัดเต็มคำและเมนูต่อไปค่ะเนี่ยกำลัง
เมนูต่อไป
แซ่บๆเดือดผุดๆ
อันนี้ก็จะเป็นแกงส้มไข่ปลาเรียวเซียวกับเนื้อปลาอินทรีนะคะ
อ๋อเดี๋ยวจะตักให้ดูนะคะแกงส้มไข่ปลานี่
ไข่ปลานี่มาจากปราณบุรี
อ๋อ
แล้วก็เนื้อปลาอินทรีก็มาจาก ชาวประมงที่หาปลาของเราเองเลย
อ๋อก็คือ
พริกแกงก็จะเป็นของลุง ที่เป็นคนเก่าคนแก่ที่อยู่ที่นี่
เอาจริงๆนะเจ้าของร้านใส่ใจแม้กระทั่งแบบ ปลาหมึกยังคุยกับพ่อครัวข้างหลังบอกว่าผมจับหน้าบ้านนี่เองนี่อยากจะบอกว่า น้องแปรรูปมาแล้วนะคะเป็นหมึกสาย
มันจะดิ้ง ใช่ค่ะหมึกสายซาชิมินะคะ ยัง
เออ
เห็นไหมคะ
ยังหยุกหยิกอยู
ยังเซลล์ยังอยู่เซ่ลล์ยังอยู่ค่ะเซลล์ยังอยู่
อ๋ออันนี้แบบต้องทานกับวาซาบิน้ำจิ้มฟู้ดแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นน้ำจิ้ม
จิ้มซีฟู้ด โชยุค่ะ
โชยุก็คือ3ตัวเนี้ยต้องทานคู่กัน ก็ต่อไปพิซซ่า
พิซซ่าอันนี้ก็เป็นพิซซ่า homemade นะคะแป้งเราผสมเองนวดเอง
อืม
ก็คือที่นี่จะมีชาวต่างชาติแล้วก็มีเด็กมีผู้ใหญ่บางทีชาวต่างชาติก็เป็นแฟนคนไทยเนาะแล้วก็มีลูกครึ่งมีอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากให้มาร้านเดียวแล้ว
ใช่ เออ นั่งทาน
ทานได้ใช่ค่ะทานได้ทุกอย่างค่ะ
ทานได้ทุกอย่างเนาะภรรยาทานอาหารไทยส่วนสามีทานอาหารยุโรปไปแล้วก็เด็กๆก็มีแบบขนมหรือของทานเล่นอย่างเมนูนี้โอเค
ใช่ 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 อันนี้ก็จะเป็นทอดมันกุ้ง
ทอดมันกุ้ง
ก็เนื้อกุ้ง 100% นะคะแล้วก็มีส่วนผสมหมูนิดหน่อยแค่นั้นไม่มีส่วนผสมอื่นเลย
อ๋อเน้นๆคือกุ้งเดี๋ยวนะขออนุญาต
ค่ะ
เราต้องพิสูจน์เราต้องพิสูจน์
ตักลองตัก ไม่มีมันหมูไม่มีมันแก้วไม่มีอะไรเลยค่ะ
อ๋อแบบเนี่ยสีของกุ้งน่ะเราจะรู้จะออกสีนี้
<chuckles>
นี่ สีของกุ้ง
แล้วก็อีกอันนึงที่แนะนำก็จะเป็นหอยเชลล์ผัดฉ่าหรือไม่ก็เป็นทะเลผัดฉ่าปลาผัดฉ่าได้หมดค่ะก็สามารถประยุกต์ได้ช่วงนี้
เผ็ดชาเผ็ด อ๋อทาน กับข้าวสวนสวยร้อน
จะ ดีมากเพราะว่าโควิดเนาะ <chuckles> ก็สมุนไพรนิดนึงสมุนไพรนิดนึงกระชายอะไรพวกนี้ค่ะ
ๆใช่ ใช่ กระชายพริกไทยมะเขือใบมะกรูดเนาะนี่เมนูนี่
อันนี้ก็แซลมอนนะคะเป็นแซลมอนสดแล้วก็เป็นเอามาปรุงอย่างที่บอกว่า ชาวต่างชาติทานได้ความแซ่บก็ยังได้อยู่บนโต๊ะเดียวกันก็เป็นแซลมอน
อืม
ยำปลาร้านะคะ ก็เอาของสดกับของ บ้านเราท้องถิ่นบ้านเราแล้วก็รสชาติของเรานี่แหละมาปรุงแต่งใหม่
อา ใช่ แนะนำอาหารไปแล้วอยากให้พี่ตู่อะค่ะ เชิญชวนทุกท่านมาที่นี่ว่าร้านเปิดกี่โมง อืม
ก็ตอนนี้นะคะของเราร้านจะเปิดทุกวัน เปิดตั้งแต่ 8:30 นจนถึง 5 ทุ่มตามมาตรการของรัฐเนาะ
อืมค่ะ
แล้วก็อาหารเนี่ยครัวจะปิดประมาณ 3 ทุ่ม 3 ทุ่มครึ่งไม่เกิน 4 ทุ่มค่ะ
อาอืมค่ะก็ ขอเบอร์โทรหน่อยค่ะแบบใครแบบสำรองจองโต๊ะแบบมาหลายท่านอย่างเงี้ยของจองโต๊ะไว้ก่อนเบอร์โทรอะไรคะ
082-255-4046 นะคะแล้วก็ถ้ามาจากเพจ
อืม อ๋อ
ถ้ามาจากเพจเรายินดีให้ส่วนลด
มีโทรเซอร์ไพรส์
10% ค่ะตลอดจนถึงเดือนมีนา
อ๋อ เดือนมีนาอันนี้ให้ลูกเพจนะคะแล้วก็กติกาคือต้องแชร์เพจของร้านหรือแชร์เพจของ
ค่ะ
เดอะพัทยานิวส์ ไปที่หน้า Facebook ของตัวเองนะคะแล้วนำมาโชว์ที่ร้านค่ะว่ามาจากเพจ เดอะพัทยานิวส์ มารีวิวที่ร้านไอทะเลที่บางเสร่เนาะก็คือเมนูทุกอย่างคือน่าทานเนาะแล้วก็แบบว่าบรรยากาศริมทะเลแล้วเห็นว่านี่ที่สำคัญ
ศุกร์เสาร์จะมีดนตรีเล่นสดตั้งแต่
เสาร์อาทิตย์
6 โมงเย็นถึง 3 ทุ่มนะคะเพราะว่าช่วงนี้ให้ดื่มแอลกอฮอล์ได้ถึงแค่
อ๋อ
3 ทุ่มแต่ว่าพอวันที่
ใช่
24 นี้ได้ข่าวว่าจะขยายเวลาเป็น
ร้านอาหารขยายแล้ว
5 ทุ่มก็น่าจะเล่นได้ดึกกว่านั้นส่วนอังคารพฤหัสอาทิตย์จะเป็นดีเจเปิดแผ่น
5 ทุ่ม ใช่ อื
ค่ะก็จะได้มีบรรยากาศฟังเพลงคลอๆทานอาหารไป
ม ใช่เนาะพักผ่อนรีแลกซ์กันมาหลังจากแบบทำงานเหนื่อยล้าหรือเรียนหนังสือกันมาเรียนออนไลน์กันมาเนาะทั้งวันก็พาครอบครัวพาคนที่บ้านเนาะมาทานอาหารที่นี่ที่สำคัญที่จอดรถอยู่หน้าร้านเลยจ้ะแล้วก็วิวทะเลดีบรรยากาศแบบทะเลตกคือสวยมากแล้วเด็กๆนะคะเล่นน้ำได้ด้วยผู้ปกครองก็ทานข้าวไปเนาะ
ค่ะเรามีห้องอาบน้ำอยู่ข้างหลังให้สำหรับลูกค้าที่มาทานข้าวด้วย
คือ อ้อ ค่ะ เตรียมชุดมาเปลี่ยนได้เลยนะเนาะยังไงก็ต้องขอบคุณคุณตู่มากนะคะที่แบบว่าให้
ที่เล่นนะค่ะ
ข้อมูลเกี่ยวกับอาหารทุกอย่างว่าเป็นของที่มีคุณภาพเป็นของจากท้องถิ่นแล้วก็สดด้วยค่ะค่ะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ชอบเมนูอะไรที่สุดคะ
จะเป็นส่วนมากจะเป็นอาหารไทยแล้วก็
อาหารไทย
ที่บ้านจะทานเป็นพิซซ่าที่นี่พิซซ่าจะขึ้นชื่อมากเลยสำหรับต่างชาตินะเนาะ
เนาะ
เราอยู่ในบางเสร่อะไรเงี้ยอันนี้ตามมาจากร้านเขาจะมีร้านที่เดิมอยู่แล้วพี่เขาย้ายมาที่นี่ใช่
อ๋อ มาที่นี่แล้วก็บรรยากาศดีนะนั่งแบบมองทะเล่ชิล
ใช แล้วก็รู้สึกว่าสะอาดสะอ้านแล้วก็ปลอดภัยด้วยวันนี้มาทานข้าวอร่อยมากค่ะมีเพราะว่านัดเพื่อนไว้ด้วยอะไรเงี้ย
ๆยังไง ข้าว อยากชวนทุกคนมาทานที่นี่บรรยากาศดี
ใช่ ได้ค่ะบางเสร่ถ้ามาเลยนะคะไอทะเลที่มี ต้นไม้ใหญ่
ต้นไม้ใหญ่
แล้วก็เราก็ติดทะเลด้วยบรรยากาศดีค่ะ
เป็นไงบ้างล่ะครับผม ร้านไอทะเลบางเสร่คงถูกใจลูกเพจบ้างไหมล่ะครับผม อาหารอร่อยมาก ก่อนจากกันไปครับ ก็ขอฝากร้านไอทะเลบางเสร่ด้วยนะครับผม ติดต่อสอบถามหรือจองโต๊ะได้ที่โทร 0822554046 วันนี้เพจเดอะพัทยานิวส์ ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ